สวัสดีค่ะ แน่นอนว่าเจอหน้าแพรเนี่ย แพรมาพร้อมเรื่องราวของความอร่อยค่ะ วันนี้เนี่ยแพรมีร้านอาหารอร่อยตลอดเส้นสุขุมวิทเลยค่ะ และสำหรับร้านแรกนะคะ ตั้งอยู่ที่ซอยสุขุมวิท101ค่ะ ในปุณณวิถี 20 ค่ะ แพรแนะนำมาที่ร้านนี้เลยค่ะ May Veggie Home ค่ะ May Veggie Home นี่เห็นว่าเปิดมาตั้งแต่ปี 2011 เล่าความเป็นมาของร้านนี้ให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ใช่10 ปีกว่าละ โอ้ย้อนไปสมัยก่อน10 ปีที่แล้วเนาะก็ ตอนนั้นก็ยังทำอาหารเนื้อสัตว์นะปกติสาขาแรกเนี่ยเราอยู่ที่ทองหล่อใช่ไหมก็จะมีนักท่องเที่ยวเยอะเขามาเขาบอกเออชอบอาหารเรารสต้นมือแต่เขาไม่อยากทานเนื้อสัตว์ได้ไหมให้ใส่เต้าหู้ให้ใส่ผักเลยแต่เราก็เริ่มมีลูกค้าต่างชาติมาให้เราทำอาหารมังเยอะขึ้น partner เก่าหุ้นส่วนเก่า ที่จบมาจากเมืองนอกเขาก็มาเขาบอกว่าเอ้าพี่เมย์ทำไมไม่ลองทำอาหารวีแกนล่ะเราก็เลยเริ่มศึกษาว่าวีแกนก็คือว่าเป็นอาหารที่มันไม่มีเนื้อสัตว์ไม่มีนมไม่มีเนยไม่มีไข่ไม่มีชีสไม่มีน้ำผึ้งไม่ใช้อะไรที่เบียดสัตว์เลย
ก็คือไม่เลย
ไม่ใช้ไม่ได้เลยเพราะนั้นก็เลยเริ่มจะศึกษาแล้วก็ปรับเมนูเป็นวีแกน
ค่ะ แน่นอนว่าวีแกนเนี่ยคือไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของวัตถุดิบวิธีการทำทุกอย่างมันแตกต่างจากการทำอาหารทั่วไปมากน้อยแค่ไหนคะ
ค่ะ มากๆเลยค่ะโชคดีที่เราทำอาหารไทยเป็นหลักความโดดเด่นของอาหารไทยคือการใช้สมุนไพรผักสวนครัว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็เลยใช้สมุนไพรผักสวนครัวเนี่ย สมุนไพรไทยเนี่ยมาทำอาหารให้มากขึ้นให้ดีขึ้นศึกษาว่าเอ๊ะทำยังไงกลิ่นมันยังจะคงอยู่ให้ยาวขึ้น
โอ้โหพูดอย่างนี้แล้วอยากรู้เลยว่าแต่ละเมนูเนี่ยทำยังไงค่ะขอเริ่มที่เมนูนี้ก่อนเลยดีกว่า
โอเคเมนูนี้ชื่อว่าเป็นสปาเกตตี้แชมปิญองในน้ำมันทรัฟเฟิล แล้วก็โรยหน้าด้วยเบคอนกรอบ ก็เห็ดก็ต้องย่างสดตัวนี้โดดเด่นก็คือว่าเราใช้ชีสวีแกนที่ทำจากเม็ดมะม่วงหิมพานต์ตัวนี้เราก็ใช้ตัวน้ำมันเห็ดทรัฟเฟิลที่นำเข้ามามันก็จะยิ่งหอมขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
มาถึงจานนี้บ้างค่ะโอ้โหจานใหญ่มากเลยคือเมนูอะไรเอ่ย
เมนูนี้คือบาร์บีคิวชีสเบอร์เกอร์
นี่เอาจริงถ้าไม่บอกว่าเป็นอาหารวีแกนคือไม่รู้เลยนะคะเพราะว่าไส้นี่คือเหมือนเนื้อหมูเลย
ใช่ตัวนี้เป็นเนื้อโปรตีนถั่วเหลือง
ค่ะ
อ่ะทีนี้ก็จะเห็นเป็นสีขาวทดแทนชีสคือทำจากเม็ดมะม่วงหิมพานต์แล้วก็ขนมปังเราก็อบเอง
ค่ะ
ค่ะเป็นขนมปังโฮลวีตแล้วก็ใช้นมข้าวทำ
ถัดไปอีกหนึ่ง best seller ค่ะ
โอเคก็จะเป็นอันนี้ก็คือเป็นสลัดกุ้งทอดค่ะ
ค่ะแล้วอย่างตัวกุ้งเหรอคะเราใช้อะไรทำ
กุ้งนี่เป็นเขาเรียกว่าเป็นเนื้อกุ้งแม่น้ำเจมันก็จะมีส่วนผสมของบุก เพราะว่าบุกจะช่วยเรื่องของความยืดหยุ่น texture ที่มันมีความหยุ่น
นี่เมนูอะไรเอ่ยสีสันโอ้โหน่าทานมาก
อันนี้ก็เหมือนลาบหมูอะแต่ว่าเราเรียกว่าลาบคั่วตัวนี้เราใช้เนื้อเขาเรียกว่าเนื้อหมูบดจากพืชของมิซิโร่
ค่ะ
ค่ะทำเป็นเนื้อเขาเรียกเป็น plant based meat
อือหือ
เป็นเนื้อนวัตกรรมใหม่ที่ทดแทนโปรตีนจากเนื้อสัตว์ด้วยอะไรด้วยแล้วก็มันสะอาดด้วยไง
อือหือ
มิซิโร่เขาก็เป็นโรงงานที่ผลิตได้มาตรฐานนะของพี่เมย์เนี่ยเป็นเชฟเราจะเลือกวัตถุดิบที่ใช้พอสมควรจุดเด่นของจานนี้ความที่มิซิโร่เนี่ยเขาจะมีความเด้งนะเนื้อความมันมีความเด้งปั๊บเนี่ยเอามาทำลาบจะอร่อย
ค่ะ จริงค่ะเพราะว่า Meat Zero นะคะจาก CP เนี่ยเขาบอกเลยว่าเป็นพืชที่อร่อยอย่างเนื้อค่ะคือแน่นอนว่าทานไปอร่อยแน่นอนโอเคถัดมาอุ๊ยจานนี้คือ
อะไรอะคิดว่าอะไร
เฮ้ยเอาจริงๆคือแบบ
เหมือนอะไรเอาข้าวเหนียวไหม
คือมีข้าวเหนียวนะคุณผู้ชม
เอาข้าวเหนียวไหมดีกว่า
เขาเรียกว่าอะไรนะข้อไก่ทอดนะคะคือเหมือนข้อไก่ทอดมาก
เหมือนใช่ไหมก็จริงๆก็คือหมูก้อนทอดแหละแล้วก็เป็นสูตรของเราที่จะผสมหลายอย่างในนี้ลงไปกับเนื้อของมิซิโร่เนื้อบดจากพืชอ่ะ
โอ้โห เอาตัวนี้ก็ใช้เป็น Meat Zero เช่นเดียวกันค่ะ
ใช้ของมิซิโร่ใช่ ทีนี้ขาดข้าวเหนียวนะข้าวเหนียวอัญชันที่นี่เข็นดอกอัญชันไหม
ค่ะ
ที่ปลูกอยู่อะ
อ๋อปลูกเองด้วย
ใช่
<laughs> ทางร้านปลูกอัญชันเองด้วยค่ะ
ใช่ปลูกอัญชันเองแล้วก็มาตากแห้งเอง
อ่าฮะ
แล้วก็เอาไปหุงกับข้าวเหนียวแล้วก็มาขาย
ค่ะ แล้วคือนอกจากเมนูอาหารคาวค่ะที่ร้านนี้เขาก็ยังมีเป็นของหวานเป็นเบเกอรี่ด้วย
ใช่ใช่ใช่
แล้วนอกจากเบเกอรี่ก็ยังมีเป็นเครื่องดื่มด้วยถูกไหมคะ
ใช่ก็มีครบหมดเลยเครื่องดื่มเราก็ไม่ค่อยใช้ผง
ค่ะ
เราก็จะต้มเองทำเองใช่ของสด
ต้มเองหมดเลย ค่ะ
น้ำผลไม้ก็เป็นผลไม้สดแก้วนี้เนี่ยเป็น
ค่ะ
น้ำแยกกากสกัดรวมสกัดเย็นตัวนี้เนี่ยเราที่ร้านเราจะใช้เครื่องแยกกากแบบ slow juicer หมายความว่า
อือหือ
ใช้รอบบิดต่ำเป็นบิดเท่านั้นนะไม่ใช่ปั่นเป็นบิด
ค่ะ ค่ะ
เพื่อรักษาวิตามิน แล้วก็รสชาติเอาดึงรสชาติธรรมชาติแท้จริงของผักแล้วก็ผลไม้ออกมา
โอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวแพรขอตัวไปลองชิมก่อนอยากชิมมากเลยว่าอาหารวีแกนแบบวีแกนแท้ๆเนี่ยจะเป็นยังไงค่ะ
ได้เลยได้เลย ได้เลยได้เลย
อยากลองชิมจานนี้มากค่ะตั้งแต่ที่พี่เชฟเมย์เขาแนะนำแล้ว อร่อยเลยอะค่ะคือเขาทำรสชาติถึงแล้วก็ถูกปากทุกๆคนอย่างแน่นอนค่ะและอย่างตัวเบคอนนะคุณผู้ชมคือเหมือนเนื้อหมูเลยอะอร่อยมาก หมูทอดค่ะที่ทำจาก plant based นะคะเป็น Meat Zero ของทาง CP นั่นเอง ด้วยตัวเนื้อบดจากพืชนะคะคุณผู้ชมเขามีความเด้งๆมีความกรึบๆ texture เลยมีความคล้ายกับหมูมากๆเลยค่ะสมแล้วที่เป็นพืชที่อร่อยอย่างเนื้อค่ะพอจิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วของทางร้านซึ่งมีรสชาติจัดจ้านขึ้นมาก็จะรู้สึกว่าเข้ากันมากๆเลยเดี๋ยวลองชิมคู่กับข้าวเหนียวนะ คุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าสีของอาหารเนี่ยมีผลต่อความอยากกินของเราด้วยนะคะ อย่างเช่นนี่เลย สีแดงกับสีเหลืองนะคะ เป็นสีที่ช่วยทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าอยากกินจังเลย อยากอาหารจังเลยค่ะ ส่วนสีส้มนะคะ อย่างแครอทเนี่ยจะทำให้เรารู้สึกกระฉับกระเฉงค่ะ ส่วนสีเขียวนะคะทำให้อาหารเนี่ยดูน่าทานขึ้นค่ะ แล้วก็อย่างสีฟ้าเนี่ยค่ะ เป็นสีที่เขาช่วยทำให้เราเนี่ยรู้สึกผ่อนคลายค่ะทำให้สมองเราเนี่ยหลั่งว่าโอเคเราเนี่ยจะไม่อยากทานอาหารเหมาะสำหรับคนที่กำลังไดเอทค่ะ แต่สำหรับแพรนะคะ ไม่ว่าจะสีอะไรที่ร้าน May Veggie Home เนี่ยแพรก็อยากกินไปหมดเลยค่ะ คือเนื้อเนี่ยจะมี texture เหมือนหมูเลยคุณผู้ชม แล้วก็มีกลิ่นหอมบาร์บีคิวค่ะ แล้วตัวที่แพรเลือกมานะคะ เป็นตัวเมนูใหม่เลยค่ะ ที่พี่เชฟเมย์เนี่ยเขาแนะนำให้ลองค่ะ ซึ่งเป็นเมนู The Lovers ค่ะนี่ซึ่งเขาใช้นะคะเป็นวีแกนครีมชีสค่ะ แล้วก็เป็นข้างล่างเนี่ยเป็น flax seed cake ค่ะ
ร้านอาหารโฮมเมดมังสวิรัติเจนะคะ May Veggie Home นะคะเราได้ย้ายจากอโศกมาอยู่ที่สุขุมวิท101 แล้ว เข้าซอย ปุณณวิถีเลยปุณณวิถี 20 มาประมาณ 15 เมตร ร้านจะอยู่ขวามือจะเห็นมีสังเกตป้ายใหญ่นะคะอยู่ปากซอยแล้วก็เลี้ยวขวาเข้ามา ตอนนี้เรามีบริการ Delivery นะคะได้ 3 ช่องทางนะคะก็จะมีที่ Grab Food Food Panda แล้วก็ Line Man ส่วนลูกค้าท่านไหนที่อยู่นอกพื้นที่การให้บริการนะคะก็สามารถโทรมาสั่งกับหน้าร้านโดยตรงได้เราก็จะให้ส่วนลดที่ 10% ทั้งบิล เพื่อที่จะไปช่วยค่าส่งเราก็จะเรียกบริการ Lalamove หรือ Grab Express ไปส่งให้ได้สำหรับลูกค้า Food Diary by CP นะคะถ้ามาทานที่ร้านนะคะเราก็จะให้ส่วนลด 10% สำหรับผลิตภัณฑ์เบเกอรี่ทั้งหมดนะคะทั้งบิลเบเกอรี่เลยนะคะก็ขอเรียนเชิญมาได้เลยค่ะ
แล้วตอนนี้นะคะ แพรอยู่ในซอยสุขุมวิท 63 ค่ะ ร้านนี้เนี่ยตั้งอยู่ในบิ๊กซีเอกมัย บริเวณชั้น1ค่ะ ร้านนี้แพรจะพาคุณผู้ชมมากินชาบูสายสุขภาพค่ะ และที่แพรบอกว่าเป็นชาบูสายสุขภาพเนี่ยความเด็ดเขาอยู่ที่น้ำซุปค่ะคุณผู้ชม ร้านชาบูสุกี้อาจิค่ะพี่ไมค์คะอยากให้เล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าร้านของเราเนี่ยเป็นชาบูสไตล์ไหนแบบไหนคะมีความพิเศษยังไงบ้าง
ค่ะ ก็คือสูตรพิเศษอะค่ะจะอยู่ที่น้ำซุปของทางร้านนะคะ
โอ้ยจริงเหรอคือเราไม่เคยเห็นน้ำซุปที่เป็นแบบนี้เลยค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้เป็นสูตรพิเศษที่ทางร้านคิดขึ้นมาเองค่ะ
รสชาติประมาณไหนคะ
จะออกเค็มนิดๆค่ะแล้วก็กลมกล่อมค่ะ
ค่ะ วัตถุดิบของเรามีอะไรบ้างคะที่แบบมาเราต้องสั่งเลย
มาแล้วต้องสั่งเลยก็ถ้าเป็นของ
ค่ะ
CP อะค่ะก็จะเป็นตัวหัวไหล่หมูค่ะ
ค่ะ หัวไหล่หมู
ใช่ค่ะของ CP อะค่ะเขาจะมาในชื่อของสันคอหมูใช่ไหมคะแต่พอดีบริเวณมันใกล้กันใช่ไหมคะคอกับไหล่ทางร้านก็เลยตั้งชื่อว่าหัวไหล่ค่ะ
ค่ะ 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 ทำไมเราถึงเลือกในส่วนนี้ล่ะคะ
อย่างที่เห็นนะคะก็คือแทรกมันแล้วก็อร่อยอะค่ะเมื่อทาน
หมูสดอนามัยของทาง CP เนี่ยคือในส่วนของสันคอหมูหรือว่าตรงในส่วนของหัวไหล่เนี่ยเขาจะมีมันแทรกแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมดังนั้นเนี่ยเวลากินแบบชาบูเนี่ยมันจะแบบอร่อยมากๆจะนุ่มเนาะแล้วจะมีความหอมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ถ้าในชุดหมูอันเนี้ยค่ะจะมีเป็นหมูสันนอกค่ะติดมันค่ะมีผักใช่ไหมคะมีเห็ดเข็มทองมีชีสมีโมจิค่ะเต้าหู้เห็ดหูหนูแล้วก็เป็นปลาค่ะแล้ว
ค่ะ ซึ่งอันนี้ก็คือเซตหนึ่งเลย
ใช่ค่ะ
แล้วก็นอกจากในส่วนของเนื้อหมูเนี่ยก็ยังมีในส่วนของเนื้อวัวด้วย
ใช่ค่ะก็เหมือนกันนะคะส่วนใหญ่ก็จะเหมือนกันแล้วก็เพิ่มมาในส่วนของ กุ้งนะคะแล้วก็หอยเชลล์อะค่ะเรานำเข้าจากญี่ปุ่น ค่ะแล้วก็เกี๊ยวซ่า
แล้วตรงนี้คืออะไรคะ
อันนี้เป็นลิ้นวัวค่ะลิ้นวัวนำเข้าจากอาร์เจนตินาค่ะ
โอเคถัดมาเนี่ยนอกจากของสดแล้วเราก็ยังเห็นมีเป็นเมนูเป็นแบบว่าเหมือนเมนูทานเล่นด้วย
ค่ะ ค่ะ
มีอะไรบ้างเอ่ย
อัน ก็จะมีเนื้อค่ะเนื้อยุเกะ
ค่ะ
ค่ะอันนี้ก็คือทานแบบนี้เลยแล้วก็ราดซอสใช่ไหมคะ
ค่ะ
ลูกค้าก็สามารถเอาตะเกียบอะค่ะคนได้เลยแล้วก็ทานดิบๆได้เลยค่ะเพราะว่าใช้ไข่นำเข้าจาก
เอาเหรอทานอย่างนี้เลย
CP ค่ะก็ของเขามีคุณภาพอยู่แล้วค่ะ
และไข่ไก่สดของทาง CP เนี่ยโอ้โหเขามีคุณภาพมากๆเลยเพราะว่าเขาได้จากแม่ไก่สายพันธุ์คัดพิเศษค่ะดังนั้นเนี่ยเราสามารถมั่นใจได้เลยเวลาที่เรากินสดๆหรือว่าใครอยากกินกับชาบูนะทำเป็นแบบเป็นไข่ดิบใช่ไหมคะแล้วก็จุ่มไข่ก็ได้เช่นเดียวกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถัดมาค่ะ
ถัดมาเป็นออส่วนค่ะอันนี้
อ๋อส่วน
สูตรพิเศษของทางร้านค่ะก็จะใช้วัตถุดิบจะมีเครื่องปรุงเป็นญี่ปุ่นนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีหอยนางรมนำเข้าจากญี่ปุ่น5ตัวใหญ่ๆเลยค่ะ
วิหอยนางรมคือตัวใหญ่มากคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ
ใหญ่มากๆเลย
ใช่ค่ะ ถัดมาเป็นไก่ทอดราดซอสค่ะ
ก็คือส่วนนี้ใช้ในส่วนของสะโพกไก่
ใช่ค่ะ
ไก่ส่วนอนามัยของทาง CP เช่นเดียวกันถัดมาค่ะ
ไก่ราดซอสสูตรพิเศษของทางร้านค่ะ
นี่อันนี้มั่นใจได้เลยว่าเป็นไก่สดอนามัยของทาง CP แน่นอนดูปีกสิคะดูเนื้อสิ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ตัวนี้คือเมนูอะไรเอ่ย
อันนี้เป็นอิบุริเทบะค่ะปีกไก่ลมควันค่ะอันนี้จะมีเฉพาะชั้น3นะคะชั้น1จะไม่มีเมนูนี้ค่ะ
คือต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าเผื่อจะไม่เข้าใจค่ะคือร้านนี้ตั้งอยู่บริเวณชั้น
บิ๊กซีเอกมัยชั้น1ค่ะ
ส่วนชั้น3เนี่ยที่พี่ไมค์พูดถึงเนี่ยก็คือเป็นร้านอิซากายะ
ใช่ค่ะจะเป็น Washoku Aji ค่ะ
ก็คือเป็นเจ้าของเดียวกันแต่ว่าแบบบนก็จะเน้นเป็นอาหารประเภทนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วนอกจากปีกไก่ลมควันค่ะที่ร้านเนี่ยถ้าจะกินแบบชาบูก็ยังมีในส่วนของปีกไก่กลางด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วสำหรับน้ำจิ้มล่ะคะ
ค่ะน้ำจิ้มจะมี3แบบนะคะ
ค่ะ
จะมีเป็นโกมะดาเระค่ะก็คือน้ำจิ้มงาใช่ไหมคะพอนสึค่ะ
ค่ะ
สำหรับคนญี่ปุ่นที่เขาเคยทานกันมานะคะแล้วก็เอาใจคนไทยค่ะเป็นน้ำจิ้มสุกี้ไทย
นี่มีครบทุกแบบเลยแล้วแต่เลยว่าชอบแบบไหน
ๆใช่ค่ะแล้วก็เอาใจคนไทยด้วยพริกสดแล้วก็กระเทียมสับค่ะ
เอาล่ะค่ะก่อนที่จะเริ่มทานเนี่ยเราต้องใส่อะไรยังไงก่อนคะ
ค่ะก็จะมีผักค่ะต้มเพิ่มความหวานให้กับน้ำซุปก่อนค่ะ
พอเราใส่ผักไปแล้วน้ำเดือดแล้วแล้วเราทำยังไงต่อคะ
ค่อยๆลวกหมูหรือว่าต้มหมูอะค่ะทีละแผ่นทีละแผ่นแล้วก็ทาน
นี่โอ้โหดูสิคุณผู้ชมหมูที่พี่เขาลวกให้คือน่ากินมากๆเอาจริงๆแค่เห็นเนี่ยก็รู้แล้วว่าเข้าปากปุ๊บนุ่มแน่นอนค่ะโอ๊ยอดใจไม่ไหวแล้วว่าคือกลิ่นก็หอมอะไรก็หอมถ้างั้นแพ้ขอลุยเลยแล้วกันนะคะ
ได้ค่ะตามสบายเลยค่ะ
นี่ค่ะแล้วเขาบอกว่าถ้ากินแบบ original เนี่ยน้ำจิ้มพอนสึจะต้องยังไม่ใส่อะไรเลยค่ะ ฟินแบบฟินฟินคืออร่อยมากๆค่ะแล้วก็น้ำซุปเนี่ยค่ะเขาจะมีกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของร้านนี้เลยค่ะพอมาจิ้มกับน้ำจิ้มพอนสึนะคะที่มีรสชาติเค็มๆนิดนึงคือแปลว่าเข้ากันมากๆเลยค่ะ แพรมีทริคเล็กๆ น้อยๆ มาฝากคุณผู้ชมค่ะสำหรับคนที่อยากกินชาบูแบบสไตล์ญี่ปุ่นแท้ๆค่ะปกติแล้วนะคะแต่ละเซตของชาบูสไตล์ญี่ปุ่นเนี่ยค่ะเขาจะมีทั้งผักแล้วก็ปลามาด้วยค่ะทางพี่มายเนี่ยเขาแนะนำให้ใส่ผักทั้งหมดก่อนเลยค่ะแต่ว่าอย่าเพิ่งใส่ปลาลงไปนะคะเพราะว่าปลาเนี่ยจะทำให้กลบกลิ่นน้ำซุปค่ะ ไก่ลมควันค่ะ ด้านนอกเนี่ยคือจะหอมลมควันมากๆค่ะ แล้วก็ตัวหนังไก่อะค่ะ จะมีความหนึบๆ แต่ว่าเนื้อด้านในเนี่ยเขาจะมีความยังมีความฉ่ำแล้วก็ความนุ่มอยู่ค่ะ นี่คุณผู้ชมสำหรับเมนูนี้ค่ะยูเกะค่ะ เป็นเมนูที่เขา recommend เลยนะว่าจะต้องชิม ที่คุณผู้ชมเห็นเป็นเนื้อวากิวนะคะ เขาจะใส่ซอสมาด้านล่างค่ะ แล้วก็ข้างบนเนี่ยเขาจะวาง top ด้วยไข่ดิบค่ะ อร่อยเลยอะต้องลองมาชิมนะคะ สำหรับใครที่อยากกินชาบูสายสุขภาพนะคะ แพรแนะนำให้มาที่นี่เลยค่ะ ชาบูสุกี้อาจิค่ะ ร้านนี้นะคะ เปิดให้บริการตั้งแต่ 11 โมงครึ่งจนถึงบ่าย 3 ค่ะ รอบแรกนะคะ แล้วก็รอบที่ 2 เนี่ย 5 โมงเย็นจนถึง 3 ทุ่มครึ่งเลยค่ะ ร้านตั้งอยู่บริเวณชั้น 1 บิ๊กซีเอกมัยค่ะ มาได้เลยที่จอดรถสะดวกสบายค่ะ มาถึงแล้วค่ะสำหรับร้านนี้นะคะ แพรจะพาคุณผู้ชมมากินปิ้งย่างและบุฟเฟ่สไตล์เกาหลีค่ะ ซึ่งร้านนี้เนี่ยเขาบอกว่าอยากให้คนไทยได้กินแบบสไตล์เกาหลีแท้ๆค่ะ ที่ร้านนี้เลย KBBQ Korean Buffet ค่ะ พี่หนิงคะเห็นว่าคอนเซปต์ของร้านเราเนี่ยอยากให้คนไทยได้กินปิ้งย่างสไตล์เกาหลีแบบรสชาติเกาหลีแท้ๆเลย
ถูกต้องค่ะผู้บริหารเราเป็นเกาหลีนะคะ แล้วก็ใส่ใจในเรื่องการคัดวัตถุดิบทุกอย่าง แล้วก็ปรุงด้วยคนเกาหลีด้วยนะคะ
โอ้โห น่าสนใจมากๆเลยอ่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวแพรขอตัวเดินไปตักก่อนนะคะ
เชิญเลยค่ะ
นี่ค่ะก่อนที่ลูกค้าจะตักอาหารนะคะ ทางร้านเนี่ยเขาก็จะมีถุงมือพลาสติกให้ค่ะ เพื่อความสุขอนามัยค่ะ ก็จะมีทั้งซุปมิโซะซุปกิมจิ นี่ตอกบกกี้ คิมบับ ราเมง station แล้วเขามีเครื่องทำรามยอนเองด้วยนะ ก็คือว่าเราจะต้องทำเองค่ะ นึกว่าตัวเองอยู่ประเทศเกาหลี <laughs> อุ้ยน่ากินมากคุณผู้ชม มาถึงอาหารจานหลักกันบ้างค่ะ แน่นอนว่าปิ้งย่างเนี่ยพระเอกของเราก็คือเนื้อหมูนั่นเองค่ะ มีทั้งหมูสามชั้นนะหมูเจจู แล้วก็มีคอหมูค่ะ ไก่หมักซอสสูตรเกาหลีตักไปเยอะๆเลยเพราะว่าอร่อยแน่นอนค่ะ นี่เลยมีทั้งแบบกิมจิสดนะมีกิมจิผัดกิมจิเปรี้ยวก็แล้วแต่คนชอบเลยค่ะก็มาเลือกตักในโซนนี้ได้เลยและที่ขาดไม่ได้เลยก็คือไส้กรอกไก่หนังกรอบของทาง CP นี่เองค่ะและ station นี้ค่ะเป็นอีกหนึ่ง signature ของร้านนี้เลยนะคะซึ่งก็คือ aged pork ค่ะหรือว่าหมูบ่มนั่นเองซึ่งเราก็จะเลือกไปเลยแล้วก็หยิบไปทั้งเขียงเลยค่ะ โอ้โหเต็มโต๊ะไปหมดเลยคือเมื่อสักครู่นี้ตักเพลินไปหน่อยค่ะเรามาพูดถึงวัตถุดิบหลักกันก่อนดีกว่าก็คือมีเนื้อหมูที่เป็นหมูสดใช่ไหมคะแล้วก็มีเป็นหมูบ่ม นี่เลยคือนี้ถ้าเปรียบเทียบกันสีจะค่อนข้างแตกต่างกันนี่
อันนี้เป็นไก่ทอดสไตล์เกาหลีนะคะ ต๊อกโกกิไข่ตุ๋นเราใช้ไข่สดนะคะของ CP นะคะคือรสชาติมันจะได้ความเด้งของสไตล์เกาหลีอะค่ะ
ถัดมาค่ะนี่มีกิมจิแพรตักมาหลายอย่างมากคุณผู้ชมถัดมาค่ะ
ไก่หมักซอสโคจูจังค่ะ
ซึ่งจานนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของน่องติดสะโพกค่ะของไก่สดอนามัยจากทาง CP นั่นเองนี่ไส้กรอกไม่ธรรมดานะจ๊ะเพราะว่าเป็นไส้กรอกหนังกรอบใช่ไหมคะของ CP นั่นเอง
ตัวนี้ได้การตอบรับดีตั้งแต่เรายังปิดอยู่แล้วทำ Delivery ลูกค้าถึงขั้น request เข้ามาเลยว่าขอเป็นไส้กรอกตัวนี้เจ้านายสั่งให้เอาใส่ในคิมบับแล้วด้วยคิมบับเราก็ใช้ไส้กรอกตัวนี้เหมือนกันค่ะ
นี่ข้างในคิมบับ น้ำจิ้มนี่หน้าตาแปลกตามากเลยค่ะคือน้ำจิ้มอะไรเอ่ย
ด้านนี้จะเป็นน้ำจิ้มซัมจังนะคะ
ซัมจัง
ค่ะอันนี้เป็นสูตรเฉพาะของเราเองส่วนน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยก็คือตอบโจทย์คนไทยนิดนึงแต่ยังเป็นซีฟู้ดสไตล์เกาหลีอยู่ก็คือจะมีแค่พริกกระเทียมไม่ได้มีน้ำปลาอะไรเราใส่เกลืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วสำหรับปิ้งย่างเกาหลีอะค่ะเขามีเทคนิคพิเศษไหมคะว่าเราจะต้องมีการปิ้งยังไงให้อร่อย
ขอแนะนำเลยนะคะว่าอย่าย่างรวมกันคือตัวสดตัวที่ไม่ได้ปรุงรสเนี่ยค่ะให้ย่างก่อนถัดไปก็ต่อด้วยอันนี้ได้เลยพวกที่หมักหมูหมักซอสต่างๆอะค่ะเพราะว่ามันจะคนละ texture กันเราจะได้สัมผัสรสของหมูสดจริงๆค่ะ
แล้วผักเครื่องเคียงที่ให้มามีอะไรบ้างเอ่ย
จะมีผักคอสนะคะผักกาดหอมนะคะแล้วก็พริกเขียวสดและนี่เลยค่ะ
ค่ะ
signature เราใบงาเราไม่อั้น
และสำหรับคุณผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้านอยากจะตามมากินค่ะอยากจะลองชิมปิ้งย่างสไตล์เกาหลีแท้ๆบ้างสามารถมาได้ที่ไหนยังไงบ้างคะ
ร้านตั้งอยู่ที่อาคาร 15 สุขุมวิทเรสซิเดนต์นะคะสุขุมวิทซอย 13 ชั้น 2 ค่ะ มีที่จอดรถกว้างนะคะอยู่ชั้น 3 เข้ามาถึงแจ้งรปภ.ได้เลยค่ะว่ามาที่ร้านเรานะคะ
ร้านเปิดปิดกี่โมงคะ
11:30 ถึง 4 ทุ่มค่ะ
แล้วอย่างนี้เราสามารถนั่งปิ้งย่างได้กี่ชั่วโมงคะ
ร้านเรามีกำหนดเวลาให้ที่ชั่วโมงครึ่งค่ะหรือ 90 นาที
ที่ร้านเนี่ยมีโปรโมชั่นอะไรยังไงบ้างคะ
เป็นโปรมื้อกลางวันนะคะลด 10% ค่ะ จากราคา 399 ไม่รวมแวตนะคะมื้อกลางวันเราลด 10% ไปเลยค่ะ
ลืมบอกไปค่ะคุณผู้ชมนี่เมื่อสักครู่ที่แพรตักนี่ขนมปังปลามา ทางร้านแนะนำเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อร่อยมาก
ทานคู่ไอศครีมด้วย
ทานคู่กับไอศครีมซึ่งก็จะมีตู้กดไอศครีมค่ะก็ให้ลูกค้าเนี่ยสามารถไปกดเองได้เลย
ใช่ค่ะ
โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
จะเห็นได้ชัดเลยค่ะคุณผู้ชมว่าตัวหมูบ่มอะค่ะหรือว่าตัว signature ของเขาเนี่ยสีจะค่อนข้างที่จะสดกว่าค่ะแล้วก็จะมีความดูแบบจุยซี่กว่าค่ะพอเขาเสิร์ฟมาเป็นชิ้นหนาๆใช่ไหมคะเขาก็จะมีกรรไกรมาให้ค่ะพอหมูเริ่มสุกเนี่ยเดี๋ยวแพรจะเริ่มตัดเป็นชิ้นเล็กๆ คุณผู้ชมรู้ไหมว่าเวลาเรากินปิ้งย่างเกาหลีอะค่ะเราจะคุ้นเคยกับผักที่เขามาให้เป็นแบบตะกร้าเลยแล้วผักหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยค่ะก็คือใบงานั่นเองซึ่งวิธีการกินของเกาหลีนะคะคุณผู้ชมเขาบอกว่าให้เด็ดตรงยอดออกก่อนค่ะเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะกินคู่กับหมูสามชั้นค่ะกินคู่กับกิมจิค่ะนี่ จิ้มมาแบบนี้เลยแล้วเราก็จะห่อแล้วก็กินเป็นคำค่ะแบบนี้เนี่ยเราก็จะได้เป็นแบบว่าสไตล์เกาหลีแท้ๆเลยและที่คนเกาหลีเขาห่อด้วยใบงาเนี่ยเพราะว่าใบงาเขาจะมีกลิ่นหอมค่ะจะเพิ่มชูรสชาตินะแล้วก็จะลดความเลี่ยนของตัวหมูสามชั้นด้วยค่ะเดี๋ยวเรามาลองชิมหมูบ่มของเขากันค่ะ เขาก็จะมีความนุ่มนะมีความหอมแล้วก็จะเหมือนมีกลิ่นหมักเล็กๆค่ะคุณผู้ชมแพรว่าพอทานคู่กับน้ำจิ้มที่เป็นน้ำจิ้มสูตรพิเศษของทางร้านน่ะเข้ากันมากๆเลยค่ะเพราะว่าตัวน้ำจิ้มเนี่ยเขาจะมีความเค็มเล็กๆค่ะแล้วก็จะมีความเผ็ดขึ้นมา เดี๋ยวเรามาลองชิมไส้กรอกไก่หนังกรอบของ CP กันบ้างค่ะ อร่อยจริงๆด้วยค่ะ ข้างในเนี่ยยังนุ่มอยู่ค่ะแล้วก็หนังด้านนอกเนี่ยจะมีความกรอบๆนะแล้วก็เขาราดมาด้วยซอสที่เป็นซอสเกาหลีค่ะรสชาติเนี่ยจะออกหวานๆหน่อยแล้วก็มีกลิ่นหอมของงาขาวค่ะ สำหรับใครที่อยากจะตามแพรมากินนะคะที่ร้านนี้เลย KBBQ Korean Buffet ค่ะสามารถตามมาได้ที่ซอยสุขุมวิท 13 ค่ะหาไม่ยากเลยเป็นยังไงคะสำหรับร้านอร่อยเส้นสุขุมวิทที่แพนนำมาฝากในวันนี้ใครดูรายการจบแล้วรีบตามแพรมาเลยนะคะสำหรับวันนี้เวลาก็หมดลงแล้วค่ะเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ